สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำหนวดหมึกสายจ้าใส่เม็ดสะตอนำจ้าผักเครื่องเคียงกับมีแลดิดมียอดผักขาแล้วก็ตกแต่งด้วยใบสลัดนะพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่ ลวกเส้นมาพร้อมจ้ะนี่ฮ้อนห่วยๆเลยพี่น้องเบิ่งเส้นเหนียวนุ่มตุยๆคักขนาดจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมาแซ่บมานัวนำกันจ้ะ โอ้ โอ้คือสิหลายแท้กินหมดบ่ล่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้ะร่วมกันไปเลย น้ำลายแตก เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า หนวดหมึกสายจ้ะ เส้น เหนียวนุ่มดีจ้ะ ผักขา หรือชะอมจ้ะ หนวดหมึกสาย หอม กรอบดีจ้ะ เบิ่งพี่น้อง อูรัวแฮงจ้ะ นัวแฮงพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาสั่งซื้อกาแฟ ปีเซเว่น กาแฟเพื่อสุขภาพ หลายท่านบอกว่าเปิดใจลองกินแล้วกะ ความดันเบาหวาน ความดันดีขึ้นแล้วก็เบาหวานน้ำตาลลดลงนะพี่น้องจ๋า แถมควบคุมน้ำหนักไปในตัวนะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ที่หล่ากินอยู่ประจำทุกมื้อนะพี่น้อง ฉีกชงดื่มวันละ 1-2 ซอง 250 บาท โปรส่งฟรี ปลายทางฟรี มีโปรโมชั่นแถมแก้วแถมถุงผ้านะพี่น้องนะ ผู้ใดสนใจกะทักแชทเข้ามา แอดลิงก์ใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ เอาไปเส้นคลุกกับน้ำตำไว้จ้ะ แซ่บพี่น้อง กินง่ายๆสิละมื้อนี้ เส้นก็เลย โอ้ เผ็ดตัวนี้ เข้มข้นแฮงพี่น้อง นัวแซ่บ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปต่อหลังไมค์ ไปลวกเส้นเพิ่มก่อนพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่ากะมากินส้มตำหมึกสาย หนวดหมึกสายพี่น้องเบิ่งแซ่บๆนัวๆไปนำกันนะพี่น้องจ้า สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟ ชอบดื่มกาแฟแล้วก็รักสุขภาพนะพี่น้องจ้า อิหล่าแนะนำเด้อ หันมาดื่มกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวาน ความดันนะพี่น้อง พร้อมต้องการควบคุมน้ำหนัก เร่งระบบการเผาผลาญ ระบบขับถ่ายดีนะพี่น้องจ้า กล่องหนึ่งราคา 250 บาท มีโปรโมชั่นส่งฟรี ปลายทางฟรี มีของแถมเป็นแก้ว แถมกล่องกาแฟเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็แถมถุงผ้า ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอิหล่าพากิน อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า